สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับ อย่างที่เห็นเลยคันนี้จัดทรงสวยล้อก็สวยนะครับผมพร้อมใช้นะรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Civic FB รุ่นย่อย 1.8e คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมส่วนสินสอดอยู่ที่ 459 เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมรถคันนี้ว่าสภาพเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนและ feeling ในการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เรามาดูด้านหน้าตัวรถกันนะครับผมต้องบอกว่า Civic มันมีหลาย generation นะก่อนรุ่นนี้ก็จะเป็น FD ใช่ไหมแล้วก็เป็น FB แล้วก็ไปเป็น FC FK นะแต่ต้องบอกว่า Civic ทุกรุ่นนะมันมีเสน่ห์ในตัวของมันนะแม้กระทั่งรุ่น FD นะครับผมมันสวยทุกตัวนะอย่างโฉมเนี้ยนะครับดูได้เลยครับ FB สวยงามเช่นกันนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมนะดูทรวดทรงของเขานะสเกิร์ตหน้านะครับผมก็สวยงามมีโครเมียมตัดเท่จริงๆถัดมาเปิดห้องเครื่องดีกว่า คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ 1,800 ซีซีให้กำลังสูงถึง 141 แรงม้าดูสภาพห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆนี่ดูสติกเกอร์บาร์โค้ดด้านข้างยังอยู่ครบนะครับผม สวยงามทุกจุดนะพร้อมเลย น็อตฝากระโปรงหน้าเคยถูกแกะขันไขแต่มาดูความเดิมกันนะครับผมนี่สติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบ เลเบลน้ำยาแอร์แล้วก็ Honda ต้องดู บาร์โค้ดที่ฝากระโปรงนี่เลเบลมอกนะอยู่ครบแง้มนี่ซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับผมถัดมานะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม นี่แผงข้างไม่เคยถูกแกะเนาะโอเคด้านหน้าคันหน้าเห็นไหมรูกลมๆน็อตโครงสร้างไม่เคยแกะเม็ดอาร์คคมๆนะครับผมทุกจุดเลยคันหน้าดูกันไปเห็นไหมน็อตโครงสร้างไม่เคยแกะนะครับผม น็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยถูกแกะเช่นกันนะ สวยนะครับผมมีแค่แกะฝากระโปรงออกไปทำสีเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะถัดมามาดูสิ่งที่ภาคภูมิใจของคันนี้กันนะ ลูกค้าเดิมจัดทรงให้แล้วนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนล้อนะเป็นลาย CE 30 นะครับขอบ 17 นะครับผมซีรีส์ใหญ่ไป21545 ZR17 ตัว Z เนี่ยก็บ่งบอกนะถึงการรองรับความเร็วได้สูงถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสภาพล้อไม่มีการกระเทาะใดๆนะครับผมสภาพสวยงามสุดๆนะครับผมถัดมาเลยนะครับ กระจกมองข้างบานกำลังพอดีเนาะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวคันนี้ด้ามจับประตูจะเป็น keyless ด้วยนะครับสามารถล็อกรถนะครับผม นี่นะแล้วก็ปลดล็อกนะครับผม จากด้ามจับประตูได้เลยนะครับผมง่ายมากๆนะถัดมานะครับแผงข้างประตูฝั่งคนขับสภาพสวยงามสมบูรณ์มากๆนะนี่ครับกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้ามี central lock กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับผมแต่ไฟฟ้าทั้ง4บานดูพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีการฉีกขาดไม่มีการลอกด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ทางด้านซ้ายก็เป็นปุ่มควบคุมวิทยุเนาะ แล้วก็ปรับภายในหน้าปัดนะครับคันนี้หน้าปัดจะเป็นหลายชั้นมากๆนะครับผมแบ่ง layer ได้ดีดูที่เบาะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆนะไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆนะครับ ถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับผม รถสวยโครงสร้างต้องดีด้วยนี่ดูเลยเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับ สวยจริงถัดมาต่อเลยที่ประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับ เริ่มที่คอนโซลแผงข้าง แผงข้างไม่มีตำหนิใดๆนะสวยจริงๆ ถัดมาต่อดูด้านใน เบาะหลังไม่มีตำหนิใดๆนะครับสวยงามหมดนะมี ISOFIX ล็อกคาร์ซีทนะพร้อมนะครับคันนี้กฎหมายใหม่นะเด็กอายุต่ำกว่า6ขวบต้องมีคาร์ซีทนะคันนี้นั่งได้แน่นอน ดูเลยครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับผม นี่นะครับโอเค ถัดมาดูต่อทางด้านท้ายนะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องไฟท้ายของเขาเนี่ยแหละนะครับผมเอกลักษณ์ของ FB เลยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพดูโดยรวมนะสภาพสีทั้งคันที่ผมดูโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเปิดฝาท้ายกันเนาะ โอเค ที่เก็บ ของด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้กว้างขวางลึกอะไรมากมายนะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วกันวางถุงกอล์ฟได้วางได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าดูสังเกตตรงนี้นะผมอยากให้ดูตรงนี้ ถึงจะวางของได้เยอะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันมีช่องตรงนี้ที่แบบเราจะต้องวางของเข้าไปอ่ะมัน ถือว่าสั้นนะมันต้องเป็นการสอดนะถึงจะวางเข้าไปได้ลึกๆนะครับผมคันนี้นะแต่ว่า เบาะผู้โดยสารพับไม่ได้ เห็นไหม เห็นปะเบาะพับไม่ได้เขา survey กันมาไงไม่รู้ว่า Accord พับได้แต่ Civic พับไม่ได้นะครับจริงๆควร ให้พับได้หมดเนาะไม่ต้องกักนี่อุปกรณ์แม่แรง ล้อเป็นล้อกระทะนะครับผมอยู่ครบนะโอเค ใช่ไหม จะห่วงทำไมเนาะทำให้มันพับได้ก็จบแล้วเนาะจะได้ใช้งานได้แบบสมบุกสมบันนะใช้ได้คุ้มๆหน่อยเนาะโอเคตรงนี้นะครับ เห็นป่ะเม็ดอาร์คมๆนะ ซิลิโคนเดิมๆขออนุญาตแล้วกัน1 2นี่นะครับ เดิมแน่นอนอ่ะเปิดชายล่างกันต่อ เห็นป่ะเดิมๆเลยเห็นไหมคันนี้โครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะ เดิมเดิมเดิมถัดมาต่อเลยนะครับ เปิดประตูมานะครับผมพับเบาะขึ้นให้แป๊บหนึ่งดูสภาพแผงข้างกันก่อน แผงข้างอยู่ในสภาพที่สวยไหมสวยมากๆนะไม่มีตำหนิเลยดูเบาะด้านหลังเช่นเดียวกันเผลอๆเบาะแถวหลังไม่เคยโดยสารด้วยซ้ำนะคันนี้ สวยจริงๆนะครับมี ISOFIX ทั้งสองฝั่งนะ ถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับดูเลย นี่นะสวยๆเดิมๆนะครับผมจากโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้ โอเค แผงข้างประตูบานสุดท้ายอันนี้อะไรอ่ะ ลบออกโอเค ก็ไม่มีตำหนินะสวยงามมากๆนะครับถัดมาสภาพเบาะสภาพคอนโซลสภาพคอนโซลคันนี้สวยงามนะปกติคอนโซลเราไม่ค่อยเห็นตำหนิอะไรให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมโอเคถัดมาที่เบาะเบาะก็อยู่ในสภาพสวยงามดีไม่มีการยุบตัวเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะเบาะสวยมาก ถัดมาดูต่อที่โครงสร้างนะครับ ดูเลยนี่นะครับ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คสวยๆคมๆแน่นอนเนาะโอเคถัดมาดูนี่ scuff plate อยู่บริเวณด้านนี้นะไม่เคยถูกแกะขันไขออกมานะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอน คุณสังเกตอะไรไหม มันอยู่แบบ รถสูงอยู่ใต้ราวนมผมเลยอะ่ะ ก็คือจัดทรงมาสวยแล้วนะเราต้องทดลองขับให้ได้นะคันนี้อยากรู้ว่ามันจะรถที่โหลดเนี่ยมัน feeling การขับมันจะแบบดีกว่ารถ standard ยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้เราไปลองดีกว่าว่าด้านใน ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางแค่ไหนตามผมมาเลยครับ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับผมเริ่มที่ headroom แล้วกัน โอเค headroom เหลือประมาณ4นิ้วนะนี่ผมปรับเบาะนะครับผมลงไปสุดแล้วนะครับผมถัดมาคอนโซลของเขานะการออกแบบก็สวยงามดีเนาะดูนะมันมีแบบ dashboard ก็ดูแบบ ดูเรียบง่ายดีนะครับผมใช้คำว่าเรียบง่ายนะ <laughs> วิทยุของเขาไม่มีอะไรให้ดูเลยนะครับถ้าจะกดนะมันจะไปขึ้นในนู้นเนาะไปขึ้นในหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะแสดงผลนะครับผมนี่นะการกดต่างๆนะจะไปขึ้นในหน้าจอแสดงผลตรงนู้นหมดเลยนะครับผมถัดมาแอร์นะแอร์เป็นระบบ auto นะครับผมนี่นะครับ ปรับระดับน้ำยาแอร์อะไรได้หมดเลยนะปรับลมอะไรได้หมดเลยด้านล่างตรงนี้มีที่เสียบออกนะครับผมแล้วก็เป็น DC outlet มาให้นะ1ช่องที่วางของเกียร์ก็ตามสไตล์ของเขานะครับผมตรงกลางเปิดออกมาเป็นที่วางแก้ว2ตำแหน่งเบรกมืออยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจน standard มากโอเค ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB ให้มาด้วยนะครับนี่นะ มีพร้อมนะโอเคเลยกระจกไม่ได้เป็นตัดแสง auto นะครับผมไฟใช้งานได้กระจกแต่งหน้ามีป่ะ กระจกแต่งหน้าไม่มีไฟนะครับผมฝั่งผู้โดยสารก็ไม่มีนะครับผม บางคนก็ชอบนะแล้วแต่ความชอบแล้วกันบางคนบอกแสงส้มมันหลอกไม่ดีนะอะไรอย่างนี้นะครับพวงมาลัยนะครับผมเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะสามารถปรับระดับได้ขึ้นลงนะครับผม ยืดหดได้หมดนะ โอเค สำคัญนะเรื่องพวงมาลัยผมบอกเลยการที่คุณจะขับรถอะแล้วแบบ สรีระคุณขับแล้วไม่เมื่อยอะตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมกับระยะเบาะนะมันต้องสัมพันธ์กันนะครับผมโอเคนะด้านหน้าก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยแล้วกันเนาะแต่ว่า พวกรถแนวๆเนี้ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบคิดเหมือนผมว่า เฮ้ยมันเป็นรถที่แบบขับแล้วไม่เห็นฝากระโปรงรถตัวเองอ่ะแบบไม่มั่นใจเลยอ่ะบางคนชอบรถที่แบบขับแล้วแบบเห็นใช่ไหมว่าฝากระโปรงเราไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยจะได้กะระยะง่ายขึ้นนะแต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยเอาจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะต้องขับให้ชินแล้วกันเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะแถวหลังให้ดูดีกว่าว่าแถวหลังเนี่ยห้องโดยสารกว้างขวางแค่ไหนนะครับผมตามผมเลยครับ โอเคนะผมจะบอกเลย FB ด้านหลังกว้างขวางกว่าที่ผมคิดไว้นะครับผมโดยสารได้จริงนะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะนั่งไม่ได้นะแต่นั่งได้เฉยแล้วก็นี่ belt มีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับผมเพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่ไม่ต้องกลัวนะเราคาด belt ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ขอดูพนักเท้าแขนตรงกลางหน่อย ก็ standard ไม่มีอะไรแต่ว่าเขามีให้เลือกแก้วเล็กกับแก้วใหญ่นะครับผม2ช่องไม่เท่ากันนะครับไม่สามารถเอื้อมแขนไปเอาของทางด้านหลังรถได้แบบพวก Accord นะเบาะก็พับไม่ได้ ไม่รู้จะกักไว้ทำไมนะฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนาะแต่โอเค พนักเท้าหัวด้านหลังปรับระดับได้ก็ถือว่า ไม่กักไปซะทั้งหมดแล้วกันแต่ทีเนี้ยผมอยากทดลองขับเจ้าคันนี้แล้วอยากรู้ว่ารถที่โหลดเนี่ย feeling การขับมันเป็นยังไงนะครับผมตามผมไปเลยครับ ไปทดลองขับกันเลยเกียร์ออโต้ขับง่ายกึกกึกกึกไป โดยส่วนตัวนะผมว่าพวกรถโตโยต้าเข้าเกียร์ง่ายกว่าที่มันเป็น step อะขั้นบันไดอะ อันนี้มันเป็นแนวตรงเนาะบางทีก็เข้าเกินมาด้วยนะครับต้องสังเกตดูดีๆนะซึ่งมันจะมีบอกที่หน้าปัดด้วยนะ โอเคไป ขึ้นคอสะพานก่อนเลยนะครับ ไม่มีเสียงเลยอุ้ยเหมือนรถมันจะดูดอยู่กับพื้นเลยอ่ะ อ๋อมันไม่รู้สึกว่าแบบ มันไม่ลอยออกไปเลยนะครับ โอเคไปยูเทิร์นกัน อยากยูเทิร์นด้วยความเร็วแต่ว่า มีรถอยู่ข้างหน้านะครับเราก็ ลงหลุมก่อน ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะคันนี้นะครับผม เราขับไปเรื่อยๆแล้วกันให้ดูความสมบูรณ์ของรถแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองดูอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปขับทางตรงดูนะครับ ตอนนี้ถ้าขับช้าๆอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณเนี่ยตอนนี้16ใช่ไหม15 16นะ อ๋อติดรถน้ำนะครับผมรถทำความสะอาด ถ้าไหลๆอยู่ช้าๆเงี้ยอยู่ประมาณ 14-15 นะก็โอเคอยู่ แล้วก็รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าพวงมาลัยอ่ะจะเบากว่า FD ลงมาเยอะนะครับผมแล้วก็การขับเนี่ยมันง่ายมากพวงมาลัยเบาเลย นะครับ เดี๋ยวเราพ้นเราค่อยไปเร่งแซงเขานะ
เข้าใจ FD ข้างหน้า
นี่รุ่นพี่นั่นไง FD ที่เป็นไงเหมือนขับตามกันมาโดยไม่ได้นัดหมายนะ ก็สวยนะผมบอกแล้ว Civic สวยทุกรุ่นทุกโฉม มีเสน่ห์หมด FD อ่ะดูดิขนาด FD ยังเจอบนท้องถนนได้เยอะแยะเลยนะครับผม Civic ยอดนิยมทุกรุ่นนะ มาเดี๋ยวเราไปลอง ขับลอยตัวกันดูว่าอัตราบริโภคน้ำมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนเร่งก็จะกินกินหน่อยนะอัตราบริโภคมันก็จะลดลงไป ตอนนี้ผมลอยอยู่ประมาณ60นะครับผม ก็น่าจะประมาณ 16-17 นะ ถ้าลอยอยู่ประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่จริงๆรุ่นนี้ก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่เก่งเรื่องความประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับผม มันก็สไตล์ทั่วไปนะ อย่างผมล่าสุดผมไปลอง Mazda 3 ตัวใหม่ล่าสุดมาใช่ไหม ก็วิ่งจริงก็อยู่10โลลิตรนะ ก็ไม่ได้ถือว่าประหยัดอะไรกันมากนะครับ แต่มันจะมีความกระด้างหน่อยนะคันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ารถมันจัดทรงเนาะแล้วก็ ลงล้อ17มานะ อยากได้นุ่มไปใส่ล้อเล็กลงนะครับ <laughs> ยางจะได้หนาขึ้นนะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกัน ถ้าปล่อย150ก็โอ้ยขึ้นไปแต่30ได้เลยนะเมื่อกี้ลองเข้าโค้งนี้แล้วกัน เข้าใจแล้ว รถโหลดนะผมบอกเลยเข้าโค้งเงี้ยผมไม่ต้องแตะเบรกเลยนะครับเนี่ย ไม่เอนใช้คำว่าไม่เอนเลยเอาอยู่มาก ก็ตามสไตล์เนาะก็ต้องเลือกว่าอยากได้ความซิ่งหรืออยากได้ความนุ่มนะมันไม่ใช่ของคู่กันอยู่แล้วนะครับผมแต่รถคันนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คนลูกค้าฟังดีกว่าตามผมมาเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับผมคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะแล้วก็ FB เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะไม่ว่าจะเครื่องหรือเกียร์นะครับผมแล้วก็สภาพคันนี้นี่สวยงามสวยๆเลยนะจัดทรงมาพร้อมใช้จริงๆนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับผมวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณนะครับผมโปรโมชั่นดีๆผมมีให้เหมือนเดิมนะดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีขับฟรี 90 วันหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.49% ตลอดอายุสัญญานะครับผมบริการหลังการขายวิสารออโต้คาร์รับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง 2 ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ก่อนจากกันรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com